<laughs> เสียงเกมอาจจะแรงนิดนึงนะครับ ก็อย่าว่ากันนะ เสียงเกมอาจจะแรงหน่อยนะครับ เราจะมาหัดยิงนิ่งกันนะครับ ตอนนี้ก็นิ่งแล้วผมแต่นิ่งไม่พอ <laughs> สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะฝากกด ติดตามด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่เด้อ ลุงโพกินจิอ๋อ ได้สิครับได้สิครับ อาจจะ กระตุกนิดหน่อยนะครับ ผมจะขอเปิดแสงเสียงเออเสียงแรงๆนะครับ เดี๋ยวจะได้ฟังฝีเท้าด้วยนะครับ จะได้ฟังเสียงด้วยเดี๋ยวดูมากันผมใส่ถูกทางหรือเปล่า <laughs> ถ้าใส่ไม่ถูกทางไม่ตายเลย โพชิงกิ แบตผมก็อาจจะ ลดเร็วหน่อยนะครับเพราะ <laughs> เพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนโดดเลยนะครับ โอ้รีบโดดเกินตามมาไหมครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ไม่มีนะครับ มีอยู่ลงถึงพื้นก็น่าจะมีนะ ลงถึงพื้นก็น่าจะมีนะครับ ผมมึงรีบโดดเกินนะเพื่อนเนาะ ไม่มีจริงหรอ เฮ้ย เป็นไปได้ไงครับโพจิงกิไม่มีคน ขอถือปืนนี้วิ่งเลยนะครับ บ่มีเบอร์ บ่มี มันจะกระตุกทำไม ถ้าผมเจอคนเมื่อกี้นี่ผมตายเลยนะ กระตุกนะครับ นี่เลยโอเคได้สโมกนะครับ หลังจากเพื่อนวิ่ง <coughs> กระสุนจะหมดแล้วเดี๋ยวขอเติมไปก่อนนะครับ ขอเติมไปก่อน โอเค มันทำไมมันเงียบอย่างวะเนี่ย <laughs> โอเคได้กระสุนแล้ว ได้กระทะด้วยนะครับกดสอง เอ้า <laughs> ตก ช่างมันช่างมันไปไปไป ไม่เสียงวิ่งด้านซ้ายวะ เมื่อกี้เนี่ย อ้าว
Enemies ahead!
หรือเปล่านะครับลองมาให้เพื่อนก่อน รีบหลบก่อนนะครับผมตอนนี้ ใช่ไหมโอเคได้สกา กี้มีเสียงวิ่ง ใกล้ๆตรงนี้ครับเมื่อกี้เนี่ย ตรงบ้านสองหลังเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยคน วิ่ง
Let's go!
ถึงกับจี้ยิงเลยนะ <laughs> เขียวได้สไนนะครับ เอ็ม พี สี่ นะครับผมได้สโคปด้วยโชคดีเป็นบ้าเลย กระสุนก็เยอะไปนะเอาทิ้งเลย อะไรมีคนตกเหรอ ฮัลโหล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  ไม่มีคนตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะครับคน นั่งทำอะไรวะ บ้านนี้มีคนฟาร์มใช่ไหม น่าจะยังไม่มีนะครับคนฟาร์มบ้านนี้ มีแล้วหรือเปล่าไม่รู้เนาะ <laughs> เมื่อกี้ได้ยินเสียงยิง เคยปลาเลยวะ มันทำอะไรมัน
Let's go.
โอเคจัดไป จัดไปจัดไป เอาเฮ้ยกูจะโดดรถแล้วนะให้เพื่อน นัดเพื่อนก่อนไหม ไอ้ท็อปไอ้ท็อป
Let's go.
เฮ้ยมีคนมีคน
Someone.
มีคนนะครับ มันไปไหนแล้ววะ มาแล้วไง เพื่อนเอาจอดสไนยิงหัวดิ จอดจอดจอด เอาบวกเพื่อน
Let's go!
บวกสิ โอ้โห ยังจะขับไปหามันอีกเหรอ ไปขึ้นบนเขาก็ได้นะ กูวิ่งได้จัด เดี๋ยวไปขึ้นเขาก่อนครับ เย้ย จะรอดไหมเนี่ย <coughs> เรียบร้อยเบอร์สี่ เดี๋ยว มียาไหม เมื่อกี้มันอยู่ไหนวะตรงนั้นใช่ปะ ทำไมมันยิงแม่นจังวะ โอ้โห เจอละ ท่านผู้ชม แม่นเกิน มายอมตายเลยมา มันไม่ได้ มันไม่เห็นมันวะ ไม่เห็นมันว่ะท่านผู้ชม <coughs> ไม่ผมก็เปิดพูดไม่ได้ เสียดาย <laughs> เลือดก็ไม่มี โอเค ขอเติมเลือดก่อน ตรงนั้นมีคนไหม มาเต็มหมดเลย เฮ้ย โอ้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ย <laughs> ชอบเล่นของเสี่ยงซะด้วยกูนี่ แบตก็เร็วเกินรถวูบวาบวูบวาบเลย <laughs> ไปผมต่อเลย ต่อยาวไปยาวไปยาวไป <laughs> มา เอ้ย อืม เอาทำไมติดตามอ๋อไม่ใช่ เอากูติดทำไมมันขึ้นมาการติดตามแบงฟานปะล่ะ